พระราชกรณียกิจด้านการคมนาคม เส้นทางรถไฟสายนี้นับเป็นพระราชกุศโลบายสำคัญในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการเชื่อมโยงพระราชอาณาเขตให้เป็นปึกแผ่นมั่นคง ในปีพุทธศักราช 2433 ทรงมีพระราชดำริให้สร้างทางรถไฟสายกรุงเทพนครราชสีมา เพื่อเป็นจุดหลักในการเชื่อมโยงพระนครไปจนถึงมณฑลอีสานและหัวเมืองฝ่ายเหนือ ในระหว่างนั้นได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้บริษัทเอกชน สร้างทางรถไฟสายกรุงเทพปากน้ำ ซึ่งเปิดใช้เป็นสายแรกเมื่อเดือนเมษายนพุทธศักราช 2436 ทรงปรับเปลี่ยนกรุงเทพมหานครให้เป็นราชธานีที่ศิวิไลซ์ทัดเทียมนานาประเทศ ทรงโปรดให้สร้างสรรค์สิ่งอำนวยความสะดวก สร้างสะพาน สร้างถนนที่สวยงาม เชิดหน้าชูตา พร้อมกับการเข้ามาของรถยนต์ที่ทันสมัย ความสง่างามของถนนราชดำเนิน ยังคงเป็นประจักษ์พยานของความลึกซึ้งของพระบรมราโชบาย ถนนสายนี้เป็นถนนสายสำคัญที่เชื่อมต่อพระบรมมหาราชวังกับพระราชวังดุสิต ทรงโปรดให้สร้างขึ้นเป็น3ระยะ คือราชดำเนินนอก ราชดำเนินกลาง ราชดำเนินใน รวมทั้งทรงกำหนดและควบคุมการปลูกต้นไม้ริมถนนเพื่อสร้างความร่มรื่นสวยงาม ความสนพระราชหฤทัยในการตัดถนนทำให้ทรงสามารถตัดแนวถนนในแผนที่ได้ด้วยพระองค์เอง เช่น ถนนทรงวาด พร้อมกันนั้นทรงโปรดให้สำรวจศึกษาพื้นที่อย่างละเอียดก่อน เพื่อให้ทุกสายเชื่อมโยงกันเกิดประโยชน์แก่ราษฎรอย่างรอบด้าน เช่น ถนนเยาวราช ถนนบูรพา เกิดเป็นย่านการค้าที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจในเวลาต่อมา ที่สำคัญทรงโปรดให้รักษาเส้นทางคลองต่างๆที่มีอยู่เดิม ด้วยทรงเห็นความสำคัญในการคมนาคม การเพาะปลูก และเป็นทางระบายน้ำช่วยป้องกันไม่ให้น้ำท่วม และนับจากวันเฉลิมพระชนมพรรษา พุทธศักราช 18 ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สร้างสะพาน ปีละประมาณ1สะพาน โดยมีคำว่าเฉลิมนำหน้า พร้อมกับตัวเลขปีพระชนมายุ รวม 15 สะพานตลอดรัชกาล ด้านเส้นทางคมนาคมทางน้ำเชื่อมกรุงเทพกับหัวเมืองรอบด้าน ทรงโปรดให้ขุดคลองอีกหลายคลองเพื่อใช้สัญจรไปมา ลำเลียงสินค้ามาสู่ตลาด และส่งเสริมการขยายพื้นที่ทำเกษตรกรรม ดังเช่น คลองรังสิต คลองเชื่อมคลองแสนแสบ ไปจนถึงคลองท่าไข่ แขวงเมืองฉะเชิงเทรา ส่วนการเดินรถเทียมม้า ซึ่งต่อมาเปลี่ยนเป็นใช้ไฟฟ้าแทน ในปีพุทธศักราช 2437 นับเป็นพาหนะสมัยใหม่ที่อำนวยความสะดวกในการเดินทางของชาวพระนครได้อย่างดี และเป็นกิจการที่ทันสมัยก่อนหลายประเทศในยุโรป การสร้างและพัฒนาเส้นทางคมนาคมในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีส่วนนำพาสยามให้ผ่านพ้นจากการล่าอาณานิคม และพลิกวิถีชีวิตผู้คนสู่สยามประเทศยุคใหม่